สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ ดวงรายวันกับผม MINKGIPSY TAROT ไพ่ใบแรกสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงชะตาเป็นไพ่ใบใหญ่ ซึ่งจะให้โชคในด้านอาชีพการงาน The Magician ก็เป็นไพ่ของการเดินทาง ความสำราญและความมั่งคั่งครับ ดวงชะตามีเทพองค์นี้คอยชี้นำ เหมือนมีเข็มทิศชีวิตนั่นเอง สัญลักษณ์ของ ข่าวสารข้อมูล วันนี้จะมีข่าวดี มี การเริ่มงานใหม่ๆสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ หรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับ ข่าวสารในช่วงนี้จะเซ็นสัญญาหรือ ลงไม้ลงมือเริ่มงานอะไรใหม่ๆ หลายท่านบอกว่าวันพฤหัสเป็นวันดีใช่ไหมครับ เราก็ดูดวงชะตาในวันนี้ก็มีไพ่ใบใหญ่ขึ้นมา ซึ่งจะส่งผล ให้ความสำเร็จ หรือให้การ งานมั่นคงได้ โดยเฉพาะมีไพ่ใบใหญ่ สเตรนก็เป็นขุมพลังมหาศาล คือจะเด่นมากถ้าขึ้น มา ส่วนมากถ้าเป็นไพ่ใบใหญ่ก็จะให้โชคเรื่องงานหรืองานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง โดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปก็เป็นหนึ่งไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องงาน ท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ถือว่าดวงการงานจะราบรื่นดำเนินไปด้วยดี มีเกณฑ์เดินทางหรือ ได้ ทำงานที่คิดไว้นานแล้ว หลายคนไม่รู้จะเริ่มวันไหนก็เริ่มวันนี้ไปก่อน เพราะ หลายคนเริ่มวันดีบางทีมันก็ไม่สำเร็จ ลองเริ่ม วันที่ไม่พร้อม หลายคนบอกทำงานจะต้องทำเมื่อพร้อม บางครั้งบางที The Magician เนี่ยเขาให้ทำทันทีตามความคิด คิดปุ๊บทำปั๊บ บางครั้งบางทีไม่จำเป็นต้อง รอ ฤกษ์มงคลหรือฤกษ์ยามก็ได้ทททแปลว่าทำทันทีนะครับ ไพ่ใบนี้เป็น The Magician เราก็จะเห็นว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ด้านการงานประสบความสำเร็จ ดวงความรักความสัมพันธ์ The Magician ก็มาเร็วไปเร็ว ซึ่งเป็นดาว Mercury ตามสไตล์ของเขาก็คือเคลื่อนที่เร็ว ความรักจะพบรักแบบปัจจุบันทันด่วน ส่วนมากคู่ครองคนรัก คน หรือท่านที่เกิดวันอาทิตย์นี่ก็จะพบกับคนทำงานเป็นอาชีพพยาบาล Strength ก็คือพยาบาล หรือคนที่มีสุขภาพดีแข็งแรงนักกีฬาก็หยิบได้แบบเนี้ย Strength ขุมพลังมหาศาล จะเด่นมากนะ ผู้ชายถ้าได้ไพ่ Strength ขึ้นมาก็มักจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงเยอะ ส่วนด้านการค้าขายการเงินการลงทุนนี่ก็ถือว่า ลงทุนอาชีพอะไรใหม่ๆก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นี่คือคำทำนายท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์กันบ้าง หลายคนถามว่าคนวันจันทร์เป็นยังไง คนวันจันทร์ก็มีเสน่ห์ เสน่ห์ก็คือถ้วยนั่นเอง ถ้วยก็ให้โชคในเรื่องความรัก เทียบกับไพ่ป๊อกก็เป็นรูปหัวใจโพแดง สัญลักษณ์ของ9ถ้วยหลายคน ก็จะอ่านในตำราไพ่เขาจะมักจะเขียนว่าความรักซ้ำซ้อน ซึ่งหลายท่านก็เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมครับมีรักซ้อน หรือบางคนก็มีรักสองครั้งมีแฟนสองคน หรือควงสอง หลายคนบอกคบซ้อนไม่ค่อยไหว เลย ทำให้ลำบากใจใช่ไหมครับ แต่ในดวงชะตาสำหรับของผมสไตล์หมอ MINKGIPSY เราจะเรียกว่าความรักถ้วย9ใบหมายถึงรักที่ยั่งยืนยาวนานนะครับเลขเกต9เป็นดาว ที่กระตุ้นความรักให้มั่นคง สัญลักษณ์ของเลข9คือความยั่งยืน ถ้าเทียบกับไพ่ป๊อกเวลาเราดูดวงถอดหัวใจผ่านไพ่ป๊อก ก็จะเป็น9เหรียญ9ถ้วยโพแดง9หัวใจโพแดงนะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ9โพแดงหัวใจยิ่งตัวเลข จำนวนสูงขึ้นก็จะยิ่งมีความมั่นคงในเรื่องความรักรวมทั้งด้านการเงินเนี่ย8 9 10ก็ดวงเศรษฐีดาวหรือเหรียญก็คือเงินทรัพย์ มะเร็งกับเงิน ก็ส่งผลให้ท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยสถานภาพทางการเงินเป็นปึกแผ่นมั่นคงระดับการเงิน ในภาพก็เป็นรูปคนกำลังตกแต่งเหรียญหรือแบ่งเงินปันผล คนที่จะเทรดหุ้นหรือทำธุรกิจก็จะส่งผลดีสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมีไพ่ King of Pentacles ด้วยซึ่งเป็นไพ่ที่ เรียกว่าต้องดวงดีจริงๆถึงจะหยิบได้นี่คือเศรษฐีคิงไมดาสในตำนานที่เขามักจะเล่าว่า ขณะที่คิงไมดาสนอนหลับอยู่มีมดคาบเมล็ดข้าวสารมาวางไว้ที่ริมฝีปากถือว่าเป็นท้องพระคลัง ทายว่าดวงชะตาไม่มีวันตกอับ นั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับ สัญลักษณ์ของราศีพฤษภด้วย ก็หมายถึงเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนที่ท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะทุ่มเททำธุรกิจ จะประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ดวงอุปสรรคต่างๆหรือปัญหาอะไรไม่มี คือไม่มีรูปดาบให้เห็นเลยสีเหลืองๆก็คือทองคำนั่นเองสดใสสวยงามทั้งความรัก ความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดก็จะมีคนมาชอบมาจีบเยอะ คนมีคู่มีแฟนก็อาจจะ ลำบากใจหน่อยว่าบางคนเข้าใจว่าเป็นรักซ้ำซ้อนนะครับจริงๆแล้วคือรักยั่งยืนนะในสไตล์ของหมอ MINKGIPSY เรามาดูดวงชะตาท่านที่เกิดวันอังคารกันบ้าง ดวงชะตาเป็นรูปดาวหรือเหรียญขึ้นมาก็จะให้โชคลาภทางด้านการค้าการเงินการลงทุน ถือว่า2เหรียญนี้หมุนเงิน มีเงินขึ้นมา The World ก็เป็นไพ่ใบใหญ่ซึ่งให้โชคทางด้านการงานบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุน หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับหมุนเงินก้อนใหญ่ๆ ซึ่ง2เหรียญนี้ก็จะให้ โชคนะคนที่ทำธุรกิจเหมือน Finance Refinance การเงิน เรียกว่ามีเงินให้หมุนนั่นเองถึงหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า2เหรียญคือเงินน้อยจริงๆแล้วก็คือเป็นธุรกิจเงินหมุน ประสบความสำเร็จนะช่อมะกอกกิ่งลอเรล งานเข้าระบบ เป็นระบบการงานที่ราบรื่นหรือมีความสุขในการทำงานนั่นเอง The World ก็คือไพ่ใบใหญ่ ซึ่งจะให้โชคเรื่องงานนะ6เหรียญ6ไม้เท้านี่ก็จะ เข้าระบบ ส่วนความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็น The World ก็คือทายว่าท่านที่เกิดวันอังคารในวันนี้ ดวงคู่ครองคนรักทายว่าจะได้ครองรักประดุจเป็นหนึ่งเดียวกัน ความรักสมหวังลงตัว เป็นไปตามที่คิดนะครับ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธกันบ้าง ดวงคนวันพุธเสาหลักสี่หลักไม้เท้าท่อนไม้เป็นธาตุไฟหมายถึงความมั่นคงในอาชีพการงานทายว่าวันนี้การงานมั่นคงประสบความสำเร็จติดต่อวิ่งเต้นเรื่องงานประมูลงานประกวดแข่งขัน ก็ทายว่าจะได้งานสมปรารถนาเป็น7ไม้เท้า แถมใบถัดไปก็เป็นพระอาทิตย์คือแสงสว่าง ก็จะทำให้ไพ่ทุกใบพลอยสว่างไสว โดดเด่น และประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะท่านที่เกิดวันพุธในช่วงนี้ ดาวพระพุธโคจรมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะจะมีความมั่นคงสวยงาม ในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีของคุณนะครับ ดวงชะตาเรียกว่า สวยงาม มั่นคง ลงตัวนั่นเอง เรามาดูดวงชะตาด้านความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าจะ มีความสำเร็จในชีวิตคู่นะท่านที่เกิดวันพุธเรามาดูดวงชะตาท่านที่เกิดวันพฤหัสกันบ้าง มีโชคเรื่องงานนะไม้เท้าหมายถึงการเดินทางการเริ่มงานอะไรใหม่ๆ หรือบางท่านก็จะเปลี่ยนงานย้ายงานใหม่เนี่ยเป็นเหรียญเป็นท่อนไม้ก้าวไม้เท้า การเปลี่ยนงานการย้ายงานส่วนความรักความสัมพันธ์นี่ก็จะ ประสบความสำเร็จ3ถ้วยหมายถึงการเฉลิมฉลอง เป็นดวงความรักที่แน่นแฟ้นต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ผลักดันให้แต่งงานได้สำหรับคน มีครอบครัวก็ทายว่าจะหมายถึงการตั้งครรภ์ตั้งท้องมีบุตรนั่นเอง เรามาดูดวงชะตาท่านที่เกิดในวันศุกร์กันบ้าง คนวันศุกร์วันนี้มีโชคลาภก้อนใหญ่โดยเฉพาะช่วงเช้าๆเนี่ยกระแสเงินสดจะไหลเข้าบัญชี มีเงินก้อนเข้ามา ดาวหรือเหรียญก็คือเงินทรัพย์มีเงินมีทรัพย์แต่อาจจะไร้คู่เคียงกายด้านความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ไม่ค่อยเด่นนักเพราะดาวพระศุกร์ยังคง เบียดเบียนกับดาวเสาร์ที่เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอยู่สร้างความอึดอัดลำบากใจเอาเงินไว้ก่อนดีกว่า เรามาดู ด้านปัญหาอุปสรรคนะดาบส่วนมากก็หมายถึงเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะระลอกคลื่นหรือปัญหาอุปสรรคก็เหลืออยู่เพียงนิดหน่อยข้างหน้ามองไปเห็นฝั่ง ก็ทายว่าปัญหาทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดี สองดาบก็พยายามทำเรื่องเล็กๆน้อยๆให้หมดไป ดาบหมายถึงความกังวลใจของเจ้าชะตานะ คนที่ถือดาบมือไขว้กันพอดีก็เหมือนถึงลังเลลำบากใจ มีผ้าปิดตาก็ยิ่งลำบากใจเข้าไปอีก เบื้องหลังก็เป็นหิน หินก็หมายถึงความยุ่งยากหรือด้านความรักก็เป็นคู่อริความคิดอ่านสวนทางกันระหองระแหงถกเถียงด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นประจำ ก็นี่คือคำทำนายของ ท่านที่เกิดวันศุกร์ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์กันบ้าง คนวันเสาร์มีกงล้อแห่งโชคชะตา ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบใหญ่หลายคนบอกหยิบได้บ่อยคนวันเสาร์ที่แม่นที่สุดก็จะมีโชค ด้านทรัพย์สมบัติมรดกที่ดิน หลายคนมีการหรือมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่ ความรักความสัมพันธ์ของคนวันเสาร์ก็หมายถึง คนรักกลับมา หรือการหมุน พลิกผันชะตาการเปลี่ยนแปลงนั่นเองแต่จริงๆแล้วความรักเนี่ยยังเป็นดาบอยู่ดาบก็หมายถึงอุปสรรคมี ปัญหาความยุ่งยากลำบากใจส่วนมากผู้หญิงถือดาบนี่ก็อาจจะอาภัพเรื่องคู่หน่อย เขาบอกในแต่เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียวนะผู้หญิงถือดาบแต่สัญลักษณ์ของดาบก็คือการใช้อำนาจ หรือค่อนข้างมีกฎกติกา หรือกฎเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตเยอะ เยอะหมายถึง ก็ทุกอย่างต้องเป๊ะต้องเนียบนั่นเองส่วนที่เด่นที่สุดก็คือหน้าที่การงานอาชีพการขยายเติบโตก้าวหน้า ธุรกิจต่างๆก็จะขยายสาขาได้ ทำกำไรได้มหาศาล เรียกว่าท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะมีโชคมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในวันนี้การตัดสินใจเลยครั้งสำคัญก็ถือว่า จะไม่พลาดเป็นไปตามที่คิดนั่นเอง นี่คือคำทำนายของคนวันทั้ง7ดูไว้เป็นแนวทางเป็นเครื่องช่วยประกอบในการตัดสินใจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม การดูดวงรายวันกับผมMINKGIPSY TAROT พบกันใหม่คลิปถัดไปคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ